คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันจันทร์นะครับ ที่ สามสิบ นะครับตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวัง นะครับงวดที่แล้วก็เด่นอยู่ที่ศูนย์นะครับก็ได้เฮฝั่งหน้านะครับผมฝั่งลาวพัฒนาฝั่งเอาเลขหน้านะครับ เป็นข้อสอบล่างก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับ เอฟ ซี พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากจะชมสูตร จากทางช่องนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับส่งท้ายเดือนตุลาคมนะครับว่าจะปิดท้ายเดือนตุลาคมได้สวยหรือเปล่านะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับแอดก็มีเลขธูปนะครับนำมาแบ่งปันนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจเลขธูปแอดคิมเจาะ จุดขอลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันที่สามสิบตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับที่แอดได้บูชามาจากวัดไผ่พนาจังหวัดศรีสะเกษ นะครับเห็นเป็นตัวไหนก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีโชคมีชัยด้วยกัน นะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะเป็นเลขห้านะครับเลขสามเลขหนึ่งนะครับหรือจะเป็นห้า สาม เจ็ดก็ได้นะครับหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันหรือจะเป็นห้า แปด เจ็ดก็ได้ นะครับเพราะสามกับแปดตัวเดียวกันนะครับจดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับแอดก็นำมาแบ่งปันนะครับทั้งเลขธูปนะครับทั้งเลขสูตรนะครับชื่นชอบแนวทางไหนค่อยตามนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ เราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของลาวพัฒนานะครับ ในเดือนตุลาคมนะครับ เดินทางมาถึงกี่ครั้งแล้ว นะครับสำหรับข้อสอบลาวแอคคิมก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับสำหรับสูตรก็เข้าอยู่นะครับ ได้เฮเป็นฝั่งๆได้เฮเป็นหย่อมๆนะครับ สำหรับข้อสอบค่อนข้างจะโหดหน่อยนะครับ ผมในเดือนในเดือนในวันเมื่อวานนะครับ ในเมื่อวานที่วันก่อนนะวันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับ ข้อสอบออกอยู่ที่ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับตองสองพุทโธพุทธังกะละมังสังโฆนะครับตองสองนะครับ ก็เดินทางมาถึงนะครับ ผมพี่สีพี่น้อง สิบสอง ครั้งแล้วนะครับผมอ่าสิบสอง ครั้งแล้วนะครับสำหรับ สิบสอง ครั้งนะครับแอดให้เข้าอยู่ประมาณสักสิบนะครับผม อ่า สิบเอ็ดนะครับผมพลาดแค่หนึ่งครั้งนะอืมถ้าไม่มาเลยก็คือหนึ่งครั้งนะครับมาหน้ามาหลังมากลางก็ถือว่ามานะครับก็ถือว่าเข้าอยู่สำหรับหลุดเลยที่ไม่มาเลยสัก หน้าทักหลังทักกลาง นะครับก็คือวันที่สี่วันที่เก้านะครับครั้งที่สี่ นะครับไม่มาสักกระตัวเลยนะครับข้อสอบข้อนี้ก็ออกโหดเหลือเกิน เลขสิบตัวเอามาออกก็แค่เลขศูนย์หนึ่งตัวเลขแปดแล้วก็เลขห้าแค่สามตัวนะครับโหดเฉกเช่นนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด ครั้งนี้ก็โหดนะครับเลขสิบตัวเอามาออกแค่สามตัวก็คือเลขศูนย์เลขสองเลขหนึ่ง วันนี้นะครับแอดคิงก็เข้าอยู่นะครับบางที่ก็เอา ศูนย์หนึ่งเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็เอาศูนย์ศูนย์นะครับ เป็นข้อสอบล่างนะครับก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับ สำหรับสองสองนะครับแอดคิมเจาะเกินนะครับแอดคิมเจาะศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งแล้วก็สามสามนะครับไม่ได้เจาะสองสองพุทโธพุทธังกะละมังสามโคการเบิ้ล ถ้าเกาะสองสองนี่จะเข้าทั้งเต็มพลานชัยเลย นะครับโอเคนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรนะครับก็จะใช้สูตรของมังกรทอง นะครับจะใช้สูตรตารางวันของมังกรทองนะครับผมพี่พี่น้องที่เคารพรัก แอดมินก็มีสามสูตรในการคิดคำนวณมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับผมใช้ได้ข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับมันเป็นเลขกำลังวันนะครับ ก็จะมาสรุปข้อสอบให้ดูนะครับย่อๆวันศุกร์นะครับแอดคิมจับได้ศูนย์ ศูนย์กับ อ่า ศูนย์กับอะไรเนาะแอดคิมจับได้นะครับศูนย์กับตุ๊ดตุ๊ดนะครับสมองช้าไปหน่อยศูนย์กับแปดนะแอดคิมจับได้ศูนย์กับแปดน่าจะใช่ นะครับงวดที่แล้วนะอ่าศูนย์กับแปด แปดกับศูนย์เลขนอกตารางนะครับถ้าศูนย์กับหนึ่งก็จะสวยเลย นะครับ เอ ซี พี่น้องก็มาอยู่นะครับศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่งบางท่านก็ได้ไป สำหรับวันจันทร์นะครับต่อไปวันจันทร์นะครับอ่า ต่อไปเป็นวันจันทร์นะครับผม เอ ซี พี่น้องที่เขาไม่ใช่วันจันทร์ บ้าบอนะครับวันอะไรวันจันทร์เนาะโทษที <laughs> สมองก็ไปแล้วนะครับอ่าต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะครับแอดก็จะใช้สูตรจากทางช่องด้วยนะครับสูตรจากทางช่องผสมประสานด้วยนะครับผมพี่ซีพี่น้องที่เคารพรัก สำหรับแนวทางนะครับ ก็จะมีเลขศูนย์นะครับเลขอ่าสี่เลขเก้าเลขห้าเลขเจ็ดเลขหกเลขสอง สองกับศูนย์คือเลขส่วนเกินสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับพี่ซีพี่น้องสำหรับเลขสองกับเลขศูนย์นะครับผม โอเคนะครับสำหรับงวดนี้นะครับแอดก็จะใช้สูตรมังกรทองนะครับอ่าหกตัวนะครับสูตรมังกรทองห้าตัวนะครับสูตรจากทางช่องหนึ่งตัวนะครับรวมกันเป็นหกตัวนะครับก็จะใช้สูตรจากทางช่องที่บวกได้มากที่สุดด้วยนะครับผสมกันไป นะครับสำหรับชุดวินนะครับก็จะมีเลขศูนย์นะครับอ่าเลขนอกตารางเลขสอง นะครับศูนย์ สอง สี่ เจ็ด หกแล้วก็หนึ่ง นะครับศูนย์ สอง สี่ เจ็ด หก หนึ่งนะครับสำหรับชุดวินนะครับแอดก็เจาะมาได้ตามนี้นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรัก สำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรก็ยังบวกออกมาได้อยู่นะครับชอบคอยตามสายวิ่งสายรูด นะครับสูตรแอดก็จะบวกเอาตัวที่บวกออกมาได้มากที่สุดนะครับก็คือศูนย์นะครับสายวิ่งสายรูดรูดศูนย์นะครับเพื่อความชัวร์ชอบค่อยตามนะครับ สำหรับศูนย์นะครับแอดก็จะเจาะไม่เยอะนะครับเน้น เน้นรูดนะครับอยู่ที่ศูนย์นะครับก็จะมีเลขนอกตารางผสมมาด้วยนะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง นะครับศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่เลขนอกตาราง นะครับ เอฟ ซี พี่น้องจะใช้ศูนย์ สี่ด้วยเลขนอกตารางนะครับหรือ เอฟ ซี พี่น้องจับเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หกก็ได้นะครับหรือว่าศูนย์ เก้าที่แอดคิมคัดออกก็ได้นะครับสำหรับชุดชุดตารางจริงนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบศูนย์นะครับแอดก็จะรองให้นะครับอย่าลืมชุดรองนะครับจะรองให้อยู่ที่ อ่า จะรองให้อยู่ที่หนึ่งนะครับอย่าลืมหนึ่งนะครับอ่าอันนี้คือรองนะครับบางทีก็เข้าชุดรอง นะครับ รองรูดนะครับหนึ่งก็จะมีสอง หนึ่ง สี่ หนึ่งเลขนอกตารางแล้วก็สาม หนึ่ง สี่ หนึ่งเลขในตารางสาม หนึ่งนอกตารางนะครับผสมกันไปนะครับจะคัดให้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับสำหรับตัวเด่นตัวรองเด่น สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบหนึ่งนะครับตัวสุดท้ายจะลองให้เลขนอกตารางนะครับก็คือเลขสองนะชอบค่อยตามนะครับ บางทีก็มาชุดรองนะครับบางทีก็มาทั้งสามตัวเลยนะครับบางทีก็มาสองตัวสำหรับหลุดเลยนี่อย่างก็จะมีศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ นะครับแล้วก็ อ่า สี่ สอง สอง สี่ สี่สองสอง สี่ศูนย์สอง สองศูนย์สาม สองสองสาม เลขนอกตารางนะครับ คัดออกได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ชื่นชอบก็ค่อยตาม สำหรับตัวเด่นตัวจี๊ดก็ระวัง ศูนย์หนึ่ง นะครับ สองหนึ่ง นะครับ สองศูนย์ นะครับ สามศูนย์ นะครับ แล้วก็ สี่หนึ่ง แล้วก็ สี่สอง นะครับ อันนี้ก็เพื่อความชัวร์นะครับ จดไว้แคปไว้นะครับสำหรับใครที่อยากได้ห้าตัวนะครับ เข้าไปทางกลุ่ม นะครับ แอดคิมจะเจาะให้นะครับ สมมติว่าเด่นศูนย์ก็ได้เพิ่มอีกไปสองตัวเป็นห้าตัว เพราะว่าเจาะสามตัวโอกาสเข้านี่มันก็จะน้อยนะครับ สายเจาะโอกาสลูดก็ชนะหน่อยนะครับสำหรับห้าตัวโอกาสพลาดมันก็จะจะน้อยนะครับสำหรับสายเจาะนะครับ โอเคนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะให้ก็จับคู่จับวินในตารางได้เลยมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับ ชุดวินในตารางนะครับ สำหรับชุดสี่ตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่ อ่าศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็ อ่าสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามสอง นะครับสามศูนย์เจ็ดหนึ่ง สามศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็ อ่าสามศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับสามสองหนึ่งศูนย์นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับชุดสี่ตัวนะครับสำหรับพี่น้องอยากได้หกตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์นะครับสี่หนึ่งศูนย์นะครับจะคัดให้ประมาณนี้ อันนี้คือหกตัว นะครับชอบค่อยตามนะครับแอดก็ทำเต็มที่เหมือนเดิมนะครับว่าจะผ่านเข้ารอบไหมนะครับส่งท้ายเดือนได้สวยไหมก็ รอลุ้นกันนะครับก็เต็มที่ทุกดอกสำหรับเบิ้ลศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองสองนะสามสามยังไม่มากันไว้ด้วยเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับสายเบิ้ลนะครับตามนี้นะครับ สำหรับแนวทางนะครับแอดคิมก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะครับแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดคิมนำโชคพารวยเอามานำเสนอสำหรับวันนี้แอดมีคิมนำโชคพารวยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ